แม่เอาเขามาให้โชเฟอร์ได้เด้อ
เดี๋ยวเอาพี่แก้วให้เขาไป
ครับ ก็ได้อยู่นะมันดินแน่น
ไม้ดอกไม้ประดับ ทองอุไร โอ้ยต้น
ขึ้นอยู่กับการผสมรถไถด้วยด้วย
ดงดอกไม้เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสกับเทศกาลปีใหม่ เต็มเมืองตึงครับสวนไม้ดอกไม้ประดับ หนองขอนอุบลราชธานีครับ มีพันธุ์นานาชนิดอยากได้แบบไหนเลือกเอาได้ตามใจชอบ นี่แหละครับ โอ้ยสวยงาม มีแต่ต้นงามๆนะครับพี่น้อง มีแต่ต้นสวยๆ ต้นสวยๆรวยๆ เอา อยากได้แบบใดครับ ต้นมะม่วง ทุกสายพันธุ์ มะม่วงทุกสายพันธุ์ กล้วย โอ้ ต้นกล้วย สูงขาวใหญ่ดีเว้ย นี่ต้นกล้วย นี่ดาวเรือง ดาวเรือง ดาวเรือง เออ แต่อ่อนซ่อนไม้ดอกไม้ประดับเพิ่นครับ นอกจากไม้ดอกไม้ประดับ ยังมีพืชปลูก กินผลไม้ ต่างๆนี่แหละครับ โอ้ย แต่อ่อนซ่อน พุด ดอก งามคักนะครับพี่น้อง ดอกงามคัก ดอกงามคัก
อย่าเพิ่งนะกินข้าวก่อน
ขอบคุณครับ จะดิ่งเลย
บ่ไปให้ไอ้ลูกสาวตั้งโต๊ะคอม โอ้ เรื่องอีก
เกียร์การแล้วพี่น้อง
คือดีพอได้ค่ะคือ โต๊ะอยู่สามสิบแปดองศาขนาดของกว้างกว้าง จากโต๊ะก็ เขาบอกว่าไปสามเมตร ของกว้าง คือคือ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเลิฟ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ เอาบรรยากาศที่สวนหนองขอนนะครับพี่น้อง บรรยากาศสวนหนองขอน นำเสนอไม้ดอกไม้ประดับ โอ้ย ครับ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 อยากได้แบบใดนะครับ เลือกเอาเลยตามใจชอบแล้วครับพี่ โอ้ย สุดยอดครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เขามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มหายศพาเที่ยวสวนไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกแล้วได้กินหน่วยกินผลก็มีครับ มีเบิดทุกอย่างครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไลฟ์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ